สัปดีสำหรับมื้อนี้จะมาในนาวิธีเปลี่ยนหน้าปกคลิปของคลิปวิดีโอเอาที่ว่าอัพลง u t u b e ไปแล้วแต่ว่ามันเป็นภาพที่ว่าบงงามตามที่เฮาต้องการเนะาะอาจจะเป็นภาพที่ว่าอ้าป,ปากยูบอหรือว่าเป็นภาพเที่ยวข้างแบบอันที่ว่าบงงามเนาะเฮาสามารถมาเปลี่ยนได้โดยการเดแบบ็กสิาพาแนะนำวิธีการเปลี่ยนเป็น สำหรับการเปลี่ยนนี้เขาสามารถเปลี่ยนยูเอ u ย u ทูบสตูดิก่อนอื่นเข้าไปเล้วเลือนลงจะเห็นวิดีโอเขาเลี้ยงโตอยู่หลังจากนั้นเขาสามารถคลิกใส่ในห้องวิดีโอที่เขาต้องการเปลี่ยนถ้าหากเขามีหูหน้าปกยู่ข้างหูปภาพของเขาแล้วเขาสามารถเข้าไปเลือกได้เลยถ้าบ่ามีเขาสามารถไปแต่งได้ยูทีเอปเคนว่า กดอื่นให้เข้าไปที่ตัวแอปแค่นว่าะน้าผูใดบูมีให้ไปดาวน์โหลดอยู่ Pay Store หรือแ p ปสโตรเนาะนี่ก็เมนหนะ้าต่างของแอปเนาะเขาสามารถเลื่อนขึ้นไปตามที่เขาต้องการเนาะสำหรับมือนี้เขาจะเลือกขนาดโยของ YouTube เลือกใส่เลยเนาะนี่เขาจะเห็นเลือกใส่บนวางเพื่อจะมาปรับขนาดสี ของพื้นเฮาสามารถกําหนดสีพื้นได้โดยการคลิกใส่หูปสีอยู่ลุมเนาะตามที่เฮาต้องการเลือกได้ตามใจมากของเฮาได้เลย หลังจากกำหนดสำเร็จแล้วเขาสามารถไปเลือกเอาขนาดของตัวหนังสือเนาะอันนี้ตัวหนังสือที่เขาจะเขียนเนาะมันจะมีฟอนให้เขาเลือกคลิกใส่ได้เลยแล้วเขาก็พิมพ์ใส่ตัวหนังสือที่เขาต้องการเนาะสำหรับมือนี้ลงเขียนเซว่าวิธีเปลี่ยนหน้าปก u t u b e เนาะ เมื่อเขียนสำเร็จแล้วเขาสามารถใช้มือจึงใส่เลยย่อขยายได้เลยยายตำแหน่งที่ตั้งของตัวหนังสือไปบนที่เขาต้องการนอกจากนั้นเขาสามารถแก้ไขอยู่ด้านลุมโนจะเป็นฟอนหรือว่าเป็นขนาดของตัวหนังสือได้เลยหลังจากได้ตัวหนังสือตามใจมากแล้วเขาสามารถไปกำหนดหุ่ภาพขึ้นมาได้เลยเนาะ บ่ว่าจะเป็นหูปภาพในตู้เครื่องอยู่หูปภาพที่มาจากแอปเนาะเฮาสามารถเซิร์ชคำที่เฮาต้องการเนาะอยากได้หูยูทูบเฮาก็บพิมพ์คำว่ายูทูบเบอร์แล้วไปอินเสิร์ตเข้ามาใส่อยู่ในหูปภาพของเฮาได้เลยสามารถโยอขยายเลยย่ายตำแหน่งที่ตั้งได้ตามใจมากนี่ด้วยการใส่มือเฮากดจึงใส่ละลาออกมาเลยเนาะ นี่ลงยอ่อขยายเบ่งได้ตามใจเฮาเลยถ้าเขาอยากเพิ่มตัวหนังสืออีกข้างเขาก็เข้าไปได้เลยเนาะไปเพิ่มอยู่ที่คอความแล้วจะมีบล็อกขึ้นมานี่เนาะเขาสามารถพิมพ์แก้ไขได้เลยเนาะสำหรับตัวนี้อแมนเขาจะพิมพ์ใส่ภายในหนึ่งนาทีเติมเนาะ ทิธีเปลี่ยนสื่อ่อง YouTube ภายใน1น,นาทีหลังจากนั้นก็กดเซฟได้เลยอยู่เบื้องถึงขวามือที่แบบเป็นลูกศรปินลงเนาะแล้วรอทาให้แอปมันเซฟให้เฮาหลังจากนั้นให้เลือกคำว่าฟโ o ต้แล้วเลือกอัพโหลดรูปภาพของเฮาที่ว่าฮิตสำเร็จจะไปอยู่ในคั้งภาพเอง เมื่อสำเร็จแล้วเราสามารถไปเปลี่ยนได้หนาปกุกซองอยู่ที่ y u t u u e Studio เนอตามที่ได้เว้ามาก่อกนเข้าไปเลยเนาะแล้วก็ไปเลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการเปลี่ยนซืซองแล้วสังเกตบึงจะเห็นหูบดินสออยู่ข้างเทิงกดใส่หลังจากนั้นกดใส่อีกข้างเนาะดินสอหลังจากนั้นเราจะเลือกอยู่ที่บนรูปภาพที่เราอยู่ กำหนดขึ้นมาใส่แล้วก็บันทึกเลยเท่านี้ก็สำเร็จเนาะสำหรับคลิปวิดีโอเขาก็จะมีหน้าปกงามตามตที่เขาต้องการเนาะหลังจากสำเร็จแล้วเขาสามารถเข้าไปเบิง่งยูทีเอฟ u ูทูบ YouTube ของเขาได้เลยเนาะว่าคลิปของเขาได้เปลี่ยนหน้าปกไปแล้วโบเข้าไปที่ส่งของเขาเลยเนาะนี่ เปลี่ยนแล้วเนาะสำหรับคลิปวิดีโอของเฮาสำหรับคลิปนี้ก็อคอบใจ